ขอต้อนรับครับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลกินเจครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 ครับ ขณะนี้ครับขบวนแห่นะครับในส่วนของศาล พระแม่กวนอิมสวนหมากนะครับ ก็ได้เคลื่อนขบวนครับและกำลังจะเข้าสู่ในส่วนของปรำพิธีนะครับในขณะนี้ครับ และแล้วนะครับสัญญาณแห่งการเปิดพิธีงานเทศกาลกินเจครั้งที่ 15 ประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการครับ ครับตอนนี้นะครับท่านประธานนะครับ แล้วก็ประธานจัดงานนะครับ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ก็ได้นะครับจุดธูปนะครับนะเพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อร่วมไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านก็จะกลับเข้าประรำพิธีนะครับ และจะมีการแสดงนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับการแสดงชุดแรกนะครับ เป็นสิงโตนะครับ จากโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิครับ ก็กำลังทำการแสดงอยู่นะครับบริเวณด้านหลังของท่านประธานนะครับ ครับไฮไลท์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนำสิ่งดีๆนะครับการรับประทานดีก็จะนำสิ่งดีๆมานะครับให้นะครับในเทศกาลกันได้นะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หมดหมดครับหมดหนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง
ต่อไปก็จะเป็นผักนะครับ